สวัสดีชาวโลกชาวซีทุกคนด้วยนะครับ ก็คิดถึงทุกคนนะครับ ก็เลยมานั่งทำวิดีโอในรถนะครับวันนี้ ซึ่งผมก็ ได้ถึงฤดูการพักร้อนนะครับ ก็เลยเดินทางมา งานแต่งของ น้องสาวคนหนึ่งนะครับ ที่จังหวัดกัวเปียว นะครับ ซึ่งเราก็ว่างเว้นมาหลายวันนะ ผมก็ติดตามหาเหรียญไทย มานานแล้ว ตั้งแต่พลาดท่าครั้งนั้นก็ เหรียญไทยไม่ได้เข้ามาเลยนะครับ ผมจึงขออนุญาต นะฮะออกนอกลู่นอกทาง ออกมาซีดสักนิดนะครับ เพราะว่าเรา ก็พยายามแล้วนะฮะหาเหรียญไทยที่จะเข้ามาเพื่อจะอัพวิดีโอกันนะไม่ได้ประกาศรับซื้อ ใน YouTube ที่ผ่านมาก็ปี มีเหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ เหรียญสิบปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ติดตามอยู่นะครับ ก็ยังไม่มีรายละเอียดใดๆเข้ามา ซึ่งเราก็ ก็เป็นเรื่องยากนะฮะสำหรับคนที่จะส่งมาขายก็ไกลพอสมควรนะต้องรอกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชม สิ่งที่เราได้มานะครับ วันนี้ผมก็ไปได้เหรียญหนึ่งมานะครับ เนี่ยนะฮะ ก็อดใจไม่ไหวนะฮะก็เลยว่าอยากจะทำทำวิดีโอมาให้กับแฟนๆชาวซีส ของ Earth Event ทุกคนได้ชมกันนะครับ อ๋อเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญของ เอ่อ เป็นของรัสเซียนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเงินนะครับผมก็ไปซื้อมา ครับผมไปซื้อมา ผมมาที่ต่างจังหวัดผมก็ไปเฉิดหาร้านค้าที่พอจะหาได้บ้างในพื้นที่นะครับ เนี่ยนะฮะ นี่ เหรียญเดียวนี่ก็คือใบที่เขากำกับมานะครับ โอนส์เมเลียนะครับมาเรีย นะครับเดอะเทเรซา เทเลอร์ บุ๊คโคนะครับ ที วาย อาร์ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าอะไร ปีหรือเปล่านะครับปี หนึ่งพันเจ็ดร้อย แปดสิบ นะครับ X นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรนะภาษาอังกฤษผมก็มั่วๆไปนะ verify นะครับ อันนี้ก็คือ อ่า จี บี พี ฮะ สามเจ็ด สามเก้าห้าเจ็ดศูนย์นะฮะ price นี่คือราคาที่เขามานะครับ แล้วค่า account นะครับของฟินแลนด์ก็น่าจะอยู่ราวๆ สี่ร้อยสี่สิบสองจุดสองหนึ่งห้า นะครับ ไม่แน่ใจคืออะไรนะครับ อันนี้ผมก็ ไปซื้อมานะครับ ปีนี้ ซึ่งปีนี้เป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพดีที่สุดเลยนะฮะ ผมบอกตรงๆว่าเหรียญนี้เป็นผมกล้าตัดสินใจที่จะซื้อเนี่ย เป็นเหรียญที่อยู่ในสภาพที่เสียที่แบบ โอ้โหแบบ ซีดๆกันเลยนะฮะ ก็ของหลายๆคนเนี่ยราคาตั้ง อ่าเกือบเกือบสองร้อยนะฮะ ราคาสภาพไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ อันนี้ถือว่าสภาพโอ้โหเนี่ย โอ้โหได้นะฮะ ได้ครับ ได้ได้สภาพนี้ได้เลยนะฮะ เป็นไงครับ อันนี้ก็คิดถึงแฟนๆทุกคนนะเลย ติดตามหาเหรียญนะ ผมก็ไปตามหาเหรียญตามร้านร้านเก่าที่ผมเข้าไปดูนะครับ ปรากฏว่า เหรียญไทยไม่มีนะครับ แถวเนี้ย โอ้โหก็ไม่ใช่ง่ายนะ ที่จะหาเหรียญไทยในต่างประเทศมา ให้ชาวซีดเราได้ชมกันนะครับ เนี่ยฮะ ปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ เนี่ยนานแล้วนะ ปีหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเนี่ยตั้งแต่ราชวงศ์เก่าของรัสเซียยังอยู่นะครับ เนี่ยดูดีสภาพโอ้โหแบบ double แชมป์อะนะครับ แล้วเหรียญนี้บอกตรงนะว่า มันปลอมยากนะฮะมันหาปลอมไม่ได้นะ แล้วก็มีราคามากด้วยของของรัสเซียนะ เนี่ยฮะ เนี่ยรายละเอียดที่คนผมจะเปิดเผยให้ดู ผมบอกแล้วว่ารายละเอียดพวกเนี้ยผมบอกว่าคุณปลอมไม่ได้นะครับ อันนี้มันปลอมไม่ได้นะ นะฮะ เนี่ย คือรายละเอียดด้านข้างของเหรียญนะครับ ก็จะมีลายกระหนกมีลายรูปแบบของเขาตามด้านข้างของเหรียญเลยนะ เนี่ย เขียนว่าอะไรเอ่ย นะครับ ไม่รู้อ่ะ <laughs> บอกไม่รู้อ่ะ <laughs> ง่ายมากเลย <coughs> ง่ายมากเลย ผมมาอยู่ที่นี่ก็หลายวันแล้วนะครับ มาสองสามวันแล้วมาเตรียมงานแต่งช่วย น้องสาวคนหนึ่งนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ก็มันไม่สะดวกนะครับ ไปนั่งทำวิดีโอภายในบ้านนะฮะซึ่งก็เป็นบ้านไม่ใช่บ้านเรานะ ก็มันเป็นเรื่องยาก ผมก็เลยต้องมานั่งอัดวิดีโอทำวิดีโอภายในรถนะ ผมก็ไม่เคยคิดว่า <laughs> วันนี้ผมจะมีโอกาสได้มานั่งทำในรถนะครับ นี่ครับหัวตรงนะครับ เป็นเนื้อเงิน นะครับ แล้วก็รายละเอียดก็ให้ทุกจะซูมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ จะพยายามนะฮะ อันนี้เป็น เอส เอฟ เหรอครับ เอส เอฟ นะ ตัวนี้ เอส เอฟ อ่าขออภัยนะ เพราะผมไม่เข้าใจว่า เอส เอฟ มันมีความหมายคืออะไรนะครับ ก็ขออภัยด้วยเพราะว่าผมก็เป็นนักสะสมนะ ผมเห็นสวยถูกใจราคาดี สู้ได้ผมก็เอานะฮะ <laughs> สู้ได้ผมก็เอานะ เห็นว่าเออถ้าอยู่ในตลาดประมูลเนี่ย โอ้ราคาสูงกว่านี้เยอะนะฮะเป็นสูงกว่าเป็นเท่าตัวเลยนะ ผมถึงเห็นแล้วถึงไม่ถามเลยว่ามีอะไรมากผมคว้าเลย <laughs> คว้าเลยนะฮะ เออเอามาซีดเลยนะ <laughs> รีบเลยเดี๋ยวกลัวเขาจะรู้ เนี่ยนี่ก็ราคาสูงนะเหรียญนี้ไม่ไม่ใช่ธรรมดานะเหรียญของรัสเซียเนี่ย บางเหรียญมีราคาถึงสองร้อย สามร้อยล้านเลยนะผมจะบอกให้ โดยเฉพาะเหรียญเอ่อ พระราชาของเขาอะ ผมก็จำไม่ได้ว่ามันเป็นยังไง แต่ว่าผมฟังคร่าวๆว่าโอ้โห ระดับล้าน ดังๆเมืองไทยที่บอกว่า เออขอ มีส่วนร่วมในการค้าขาย อ่าเป็นผู้นำทางไปขายนี่ นะขนาดนั้นเลยนะ <laughs> ผมก็ แหมได้ยินสะกิดคำนี้ก็บอกเออได้เลยท่านได้เลยถ้าเกิดว่าท่านจะนำให้ผมพาไป ถึงที่มั่นที่หมายได้นะผมพยายามที่จะสอหาเหรียญมานะฮะ <laughs> ดูมันนะ โอ้ยได้ซีดกันนะฮะ กันเลยทีเดียวนะอันนี้นี่คือใบเซอร์ที่เขาได้มานะอันนี้ก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับวิดีโอของเราไม่ได้จบแค่นี้นะอันนี้เรามามีเซอร์ไพรส์นะฮะมี มีอีกเจ้าหนึ่งแล้วก็มีเจ้าที่สองสิครับใช่ไหม มีเจ้าหนึ่งก็ต้องมีเจ้าที่สอง ให้เราได้ชมกันเลยนะครับเจ้าที่สองของเราก็คืออ่าขออภัยที่เอาอาจจะได้แกะมาไม่หมดนะครับ อันเนี้ยนะครับ อู้ ซีดเลยนะครับทุกคนคิดว่าเอ้ยนี่มันเป็นแบงค์ของ ธนบัตรของ อเมริกานะฮะคนเลยจะโอ้ของอเมริกาก็ธรรมดามีอะไรนะฮะไม่ใช่ธรรมดาครับอเมริกาใบนี้ก็คือ ท่านดูสิครับมันเป็นสีอะไรอ่ะ นะฮะ นะครับดูสิครับ อันนี้เป็นใบเป็นอ่า แบงค์ทองคำนะครับเป็นธนบัตร พันธบัตรทองคำนะครับ อันนี้พันธบัตรเดผมก็ไม่ทราบว่าเขาผลิตยังไงนะฮะแต่ว่าเป็นพันธบัตรทองคำนะครับดูที่เขาบอกมานะครับ The United States of America นะครับ อันนี้ก็ไปที่ one dollar นะครับผมผมเลือกเอาหนึ่ง one dollar นะจริงแล้วมันมีอยู่หลายใบนะฮะแต่ผมเลือกเอาประธานาธิบดี เป็นคนแรกคนที่หนึ่งของอเมริกานะฮะจะมีความหมายดีนะฮะ หนึ่งก็คือความเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็หมายเลขนะฮะสวยมากเลยใช่ไหม L นะครับ เก้าเก้าเก้าทั้งหมดเลยแล้วก็มี C ตามหลังนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นรหัสอะไรนะฮะ เนี่ย ให้แล้วพวกเรา ได้ซีดกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นธนบัตรทองคำนะครับ แล้วก็มาฝั่งนี้นะฮะ มาฝั่งนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นรูป คล้ายๆพีระมิดและดวงตานะครับ เป็นสามเหลี่ยม ดูมองดูเป็นสามเหลี่ยมนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่ามีความหมายอย่างไรนะ อันนี้ก็ one dollar นะ one dollar เชียวนะครับ อันเนี้ยที่ผมซื้อมาผมเลือกเอาแบงค์นี้มาผมก็นั่งคิดอยู่ตั้งนานนะ มีแบงค์อีกหนึ่งแบงค์หนึ่งน่าสนใจนะ แต่ว่าภาพเขาก็เป็นภาพอ่า ทำเนียบขาวนะ แต่ผมก็คิดว่า เหรียญนี้มีอะไรที่มากกว่านะครับ มีทั้งสองภาพนะฮะ สัญลักษณ์ของ อ่ากลุ่มผู้คนที่สร้างอเมริการ่วมกันมานะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือ เนี่ยอยู่ในเหรียญบาทเหรียญห้าอ่าเหรียญบาทก็มีอ่าเหรียญเหรียญดอลลาร์พวกเหรียญห้าดอลลาร์ครึ่งดอลลาร์อะไร quarter ดอลลาร์อะไรก็มีนะฮะภาพนี้ แล้วก็อยู่ในหลายๆเหรียญนะก็จะมีภาพอินทรีเนี้ย ซึ่งผมก็เห็นว่าภาพเนี้ย มันมีความหมายมากนะฮะผมก็เลยเลือกเอา อ่าใบนี้มานะครับ จริงๆก็อยากเอามาโชว์ให้ทุกคนที่ชมกันทุกใบนะฮะอันนี้ กล้องเขาดีมากนะฮะผมบอกตรงๆนะอันนี้กล้องเขานี่สามารถที่จะ เก็บรายละเอียดได้มากนะฮะ <laughs> วันก่อนนี้ยังบอกว่าไม่ไม่ได้เรื่องเลยนะใช่ไหม <laughs> วันก่อนยังบอกเลยมันไม่ได้เรื่องเลยใช่ไหม วันนี้ผมชมออกมาได้ยังไงนะฮะ <laughs> เออนี่มันไม่ธรรมดาเลยนะฮะโอ้มัน คบได้คบได้นะฮะอันนี้ไม่ใช่ว่าอะไร ผมเป็นคนคบไม่ได้ไม่ใช่นะครับ คบได้นะฮะ <laughs> เออ เออผมก็ยังมีอีกหนึ่งแบงค์นะฮะผมขอเป็นวิดีโอไว้พรุ่งนี้ละกันนะครับเพราะว่าให้คนได้ติดตามมาชมกันว่าเออ ผมผมก็ไม่รู้จะหาเหรียญไทยมาจากไหนตอนนี้ผมพยายามอยู่นะครับหาพยายามอยู่ ดูนี่ฮะลายกนกรูปแบบนะฮะผมอยากให้ทุกคนได้ดูได้ชมแบงค์ทองคำนานๆนะครับ อันนี้รายละเอียดในการผลิตอ่าผมขอไม่พูดถึงนะครับเพราะว่า อ่ามีบางอาจไป อ่าไปหาข้อมูลมาอย่างรวดเร็วและ ราบรื่นอย่างทั่วถึงนะครับอันนี้ก็เป็นทองคำนะพันธบัตรทองคำเขาบอกว่าอย่างนั้น อ่าแล้วก็มีพันธบัตรทองคำที่บอกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะพรุ่งนี้ผมจะมีมาโชว์ให้ดูอีกวันนึง นะครับนะเป็นไง ทุกคนนี่ซีดกันเลยใช่ไหมเห็นไหมขนาดวันหยุดหาเหรียญไทยไม่ได้นะ นะผมหาเหรียญไทยมาให้ท่าน ชาวโลกชาวซีส มาชมกันไม่ได้ อย่างน้อยผมก็จะพยายามหาแบงค์ที่หายากนะครับ แบงค์ดอลลาร์ทั่วไปหาไม่ยากนะครับ หาง่าย นะครับ ยกเว้นว่าหมายเลขที่มันเบิ้ลๆนะฮะ อาจจะยากหน่อย แต่ว่าแบบออกใช้ทั่วไปอะผมมีนะฮะ ผมพอได้อยู่ แต่เป็นพันธบัตรทองคำเนี่ย ผมบอกเลยว่า สุดจริงอีก อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ นะฮะ ว่าไงฮะ เนี่ย ยังไงก็ ฝากให้ทุกคนเข้ามาติดตามรับชมนะครับก็มาติดตามรับชมมาให้กำลังใจกัน สำหรับวันนี้ก็ เอช Event ก็ ลาไปก่อนนะครับ ด้วยความจริงใจจาก Quasar X นะครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนมีความสุข กับการรับชมนะครับ แล้วก็รายละเอียดก็บอกตรงๆเลยนะฮะ ไม้ตายอยู่ริมด้านข้างของเหรียญนะครับ ถ้าทุกคนจะซื้อเหรียญนี้แล้วบอกว่าจริงหรือเท็จเนี่ย ให้ทุกคนไปติดตามด้านข้างเลยนะฮะ แต่ทุกคนจะเห็นว่าปลอมไม่ได้เชียวละ ยากมากนะครับ เนี่ยเป็นเหรียญที่ดีมากอีกเหรียญหนึ่งนะฮะ เป็นเหรียญที่น่าเก็บน่าสะสมนะ แล้วก็อาจจะมีราคาที่ดีในวันหน้านะ ขนาดตอนนี้ก็ราคาผมบอกได้เลยว่า ซีดขึ้นไปหลาย หลายพันอยู่นะครับ ใช่ไหมอาจจะเกินนั้นก็ได้ เพราะว่าอันนี้เหรียญยังไม่ได้ผ่านเกรดนะ ถ้าว่าเข้าเกรดเนี่ยผมคิดว่านะ ฉุดไม่อยู่แน่ราคานี้นะครับ ตอนนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ขอให้ได้ทุก ชาวโลกชาวซีดกันได้เหรียญ สิบ บาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามกันทุกคนนะครับ ได้เหรียญห้าบาทปีสองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบหกกันทุกคน แล้วก็เหรียญห้าสิบสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสามสิบ บาท สามสิบนะครับ แล้วก็เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับเหรียญทองแดงนะครับสำหรับวันนี้ก็Quasar X ก็ขอบอกอีกครั้งหนึ่งว่าลาไปก่อนนะครับ Bye bye see you see you my friend see you see you bye bye เฮปะ.